สวัสดีค่ะ นี่ก็เกือบขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะบรรจุลงขวดแล้วนะคะ
เครื่องกรอง
นี่เครื่องกำลังทำงานอยู่ อันนี้คือเครื่องกรอง ก็จะมีผ้ากรองเป็นชั้นๆ อันนี้คือผ้ากรองนะคะ ไม่ใช่เอคล้ายๆผ้าแหละ มันเป็น
ผ้าดิบ
ผ้าดิบ ไม่ใช่ผ้าดิบ มันเป็นลื่นนะเนี่ย แล้วก็อันละอันอันนี้คือกระดาษ ให้มัน ขาวใสแล้วก็ไม่มีเศษฝุ่นละออง กำลัง ทำอยู่ โอ้ เดี๋ยวพามาดู ใสกิ้งเลย เหล้าขาวด้วยจ้าเนี่ย สี่สิบเอ็ด ดีกรี ก่อนที่จะนำไปลงบรรจุขวด มีโอกาสถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู ขาวใสวิ่ง อันนี้ ทานได้แล้วนะคะ ทำอันนี้ก็อีก ทำวนอยู่นี่หลายรอบมากกว่าจะได้ ขาวใสสะอาด ไม่มีเศษฝุ่นละออง ไม่มี สารปนเจือ ล้างเครื่อง เครื่องปั๊ม